เทรนด์ของญี่ปุ่นก็คือมี F4 Thailand อยู่ คนนี้ต้องเป็นแฟนน้องวินแน่เลย เห็นน้องวินใส่แว่นตาแล้วก็คือแบบว่าตายไปเลย ช่วงวินาทีที่เขาเห็นอินสตาแกรมน้องเนี่ยก็คือได้ยินเสียงของแบบคนตกหลุมรัก อาจารย์คนเขียนต้นฉบับมังงะฮานะโยริดังโงะเขาทวีตถึงด้วย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน จะยังไงก็เสียงดังอยู่ดี ขนาดเราออกมาเช่าห้องข้างนอกก็คงช่วยไม่ได้อะนี่คือแบบว่าอยู่ในซอยก็ยังมีรถดังมาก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 ถ้ามันเสียงแทรกเข้ามายังไงก็ขออภัยทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู F4 แล้วก็ไปอ่าน Twitter กัน แอบเห็นคนญี่ปุ่นเขาแบบว่าหวีดร้องอ่ะ ก็หวีดร้องทุกทีที่เป็นไบร์ทวิน อีกอย่างหนึ่งที่คนญี่ปุ่นเขาหวีดเยอะๆเนี่ย เพราะว่าต้นฉบับของ F4 เนี่ย เป็นต้นฉบับมาจากมังงะของญี่ปุ่น เดี๋ยวเราไปดู teaser เสียงแบบบี้ไปแล้วอะไปค่ะ ดูกันเลยโห เปิดมาแบบหรูหรามาก โอ้โคตรเท่โหกางเกงหนัง เสื้อหนัง อืม ทำเก๋อะ เขาดาวเหรอ โคตรเท่ ไอริส คือเป็นอะไรเป็นชื่อดอกไม้ไปเรื่อยๆเหรอ ก่อนหน้านี้มีอะไร อันนี้ไฮเดรนเยีย ไฮยา โอ้ยน่ารักอ่ะ อ่า น้องวินใช่ไหมใส่แว่น อืม
Are you ready?
เขา อืม อืม แค่นี้เหรอ นาทีหน่อยๆ เป็น teaser ที่แบบว่าสั้นๆ เก๋ๆ เท่ๆ cool ๆ มากเลย มาแบบสั้นๆ แต่ว่าหล่อมาก cast มาหน้าตาดีมาก แบบมีแต่คนสูงๆ ด้วยนะเนี่ย น้องนางเอกคือเป็นแบบสาวหมวยดูเก๋ๆ มากเลย อันนี้คือแบบไบร์ทเป็นโดเมียวจิหรือเปล่า ส่วนคนอื่นเราไม่แน่ใจว่าใครเป็นใคร โอ้แอบเห็นอาจารย์คนเขียนต้นฉบับมังงะฮานะโยริดังโงะเขาทวีตถึงด้วย เดี๋ยวให้ดูของอาจารย์ก่อน อาจารย์คนเขียนเนี่ยชื่อว่าคามิโอะโยโกะ อาจารย์เขาก็มีความ quote tweet ของ GMMTV ไปแล้วก็เขียนแคปชั่นว่าซีรีส์ฮานะโยริดังโกะไทยเวอร์ชั่นประกาศ cast แล้วเขาตั้งหน้าตั้งตารอดูนะคะ อาจารย์คนเขียนถึงขนาด quote เลยเดี๋ยวไปดูคนอื่นกันว่าเขามีความคิดเห็นกันยังไงบ้างนะคะทุกคน คนนี้เขาบอกว่าผ่านมาหนึ่งคืนหลังจากที่ teaser ออกเขาแบบพยายามบอกให้ตัวเองใจเย็นๆ ความรู้สึกของเขาก็คือยังเชียร์ไบร์ทวินอยู่ ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์แบบ love comedy หรือเปล่า ถ้าเป็น love comedy ก็คงไม่มีอะไรหวานๆหรอกเขาบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้ชนะความหวานของสาระไทยไม่ได้ ตอนที่แบบว่าถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้ไบร์ทวินก็คงจะแบบสนิทกันแล้วก็มีแบบว่าความจูจีจูจีกันอยู่แน่ๆเลย เราเดาว่าเขาคงมีความหวีดร้องที่ว่าแบบเพิ่งเห็นเขาแบบว่าสวีทกันมาใช่ปะเออแล้วก็ไปเล่นละครที่มีนางเอกซะละอะไรประมาณนี้ มาอันต่อไปนะคะ คนนี้เขาบอกว่าสำหรับวินจังเนี่ย F4 เนี่ยก็คือเป็นผลงานเรื่องที่สองของน้องใช่ปะคะน้องวินเนี่ยคงจะแบบว่ามีความตื่นเต้นที่แบบว่าชนะในการออดิชั่นบทนี้มา เขาก็บอกว่าพอเขาคิดว่าในตรงนั้นน่ะจุดนั้นมีพี่อยู่ด้วยก็คือพี่ก็คือน้องไบร์ทใช่ไหมเขาบอกว่าวินก็คงแบบมีกำลังใจเขาแบบจะร้องไห้นะแล้วเขาก็บอกว่าผลงานเรื่องนี้จะต้องเป็นผลงานที่ดีแน่นอน ผู้กำกับก็ยอดเยี่ยมมาก เขาจะเชียร์แล้วก็ให้ fighting นะคะ อันต่อไป อันนี้เขาแนบรูปน้องนักแสดงมาเขาบอกว่าคนนี้ใช่ชื่อนานิคุงหรือเปล่าถูกไหมเดี๋ยวนะทำไมคือแบบเท่เกินไปหรือเปล่าเนี่ยช่วงวินาทีที่เขาเห็นอินสตาแกรมน้องเนี่ยก็คือได้ยินเสียงของแบบคนตกหลุมรักเลยโดนน้องตกอย่างว่องไวเลยเหรอแล้วก็อันต่อไปอันนี้เขาทำรูปเทียบมาเป็น F4 เวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่น F4 เวอร์ชันญี่ปุ่นกับเวอร์ชันไทยนะคะเทียบกันแล้วก็บอกว่าอารมณ์มันออกมาประมาณนี้หรือเปล่านะก็คือเทียบไบรท์กับโดเมียวจิแล้วก็เทียบวินกับดุยแล้วก็เทียบน้องชื่อดิวดิวใช่ไหมถ้าชื่อคนไหนผิดอะไรงี้ทักบอกกันคอมเมนต์บอกกันนะคะทุกคนเขาเทียบว่าเป็นนิชิคาโดะแล้วก็นานี้เขาเทียบว่าเป็นนิมาซากะแต่ว่าในลงทุนเกิร์ลเขาทำตารางนักแสดงอะไรเงี้ยดิวเป็นฮานาซาวะลุยน้องวินเป็นนิชินิชิคาโดะสิไม่ใช่นิชิคิโดะแอบเขียนผิดน่าจะเป็นนิชิคาโดะมากกว่านะอันนี้น่าจะเป็นตอนที่ teaser ออกแรกๆแล้วก็คนญี่ปุ่นเดาว่าน่าจะเป็น cast ประมาณนี้นะเนี่ยแล้วก็มีคนมาทำเทียบเวอร์ชันตั้งแต่แบบเป็นการ์ตูนเป็นซีรีส์ของญี่ปุ่นอ๋อเขาบอกว่าเขาไม่รู้มาก่อนเลยว่าซีรีส์ไต้หวันเนี่ยทำ F4 มาก่อนซีรีส์ของญี่ปุ่นเราก็เกิดมาทันในยุคของไต้หวันทำเหมือนกันแล้วก็ค่อยมาดูเป็นของญี่ปุ่นนะนะรู้อายุเลยคนต่อไปเขาถ่ายรูปมังงะฮานะโยริดังโกะมาบอกว่าคืนนี้นอนไม่หลับทุกคนคงจะไปอ่านย้อนกันแน่เลยอะส่วนคนนี้บอกว่าสำหรับวินแล้วว่า F4 ก็คือเป็นซีรีส์เรื่องที่สองต่อจาก Together เป็นผลงานที่มีชื่อเสียงมาก่อนด้วยน้องวินน่าจะมีแรงกดดันมีความกดดันอยู่บ้างแหละเนาะเขาก็บอกว่าตอนนี้แบบน้องวินมีชื่อเสียงแล้วเราได้แสดงเรื่องนี้ก็อาจจะแบบได้รับทั้งเสียงชมแล้วก็อาจจะมี เสียงติเตียนมาบ้างในจุดๆเนี้ยคือแบบว่ามีไบรท์คุงอยู่ด้วยกันอะไรประมาณเนี้ยน่าจะทำให้วินเนี่ยมีกำลังใจความเข้มแข็งพอเขาจินตนาการว่าทั้งสองคนเนี่ยคือแบบคอยช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยก็เขาแบบเหมือนแบบน้ำตาจะไหลเอาซะตอนนี้เลยทุกคนเป็นห่วงน้องวินแล้วก็มาอันต่อไปนะคะเป็นแบบว่าแนบภาพ cast F โฟร์ ทั้งสี่คนมาเขาก็บอกว่ารู้เลยนะคะบอกว่ามันจะต้องแบบว่าดีแน่ๆนะแล้วก็วงเล็บบอกว่าเขาที่เป็นคนที่แบบคลั่งแว่นตานะคะก็คือกำลังตายไปแล้วอะ <laughs> คนนี้ต้องเป็นแฟนน้องวินแน่เลยเห็นน้องวินใส่แว่นตาแล้วก็คือแบบว่าตายไปเลยมาต่อไปต่อไปคนนี้เขาบอกว่าทวิตก่อนหน้านี้เขาพูดถึงนักแสดงชายไปก็คือไม่รู้ว่าพูดอะไรอะเราไม่ได้กลับไปดูนะทุกคนเขาจะมาพูดถึงนักแสดงที่ได้บทซึคุชินะคะเป็นบทนางเอกอะแหละเขาบอกว่าน้องเนี่ยดูแบบว่าเหมาะกับบทนี้มากๆนะคะยิ่งทำให้เขาเนี่ยอยากดูซีรีส์เรื่องนี้เข้าไปอีกถัดมาอันนี้เขาบอกว่าคือ F Four Thailand เนี่ยขึ้นเทรนด์โลกอ่ะอันดับสองเลยสุดยอดมากๆแล้วก็แถมอีกด้วยว่าตอนนี้คำว่าโดเมียวจิกำลังอยู่ในเทรนด์อันดับที่สิบเก้าของญี่ปุ่นเออวันนั้นเหมือนจะขึ้นเทรนด์เยอะอ่ะเนี่ยอันนี้ก็เขาก็บอกอีกว่าเทรนด์ของญี่ปุ่นก็คือมี F Four Thailand อยู่แล้วก็มี hashtag brightwin ด้วยคำว่า Bright คุงก็เข้าไปอยู่ในเทรนด์เหมือนกันขึ้นเทรนด์กันรัวๆมาคนต่อไปอันนี้เขาแปะคนละเรื่องนะคะเป็นเรื่องฮานาคิมิคนไทยน่าจะรู้จักในชื่อเรื่องอิเคเมนพาราไดซ์นานแล้วอ่ะอันนี้เขาบอกว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ดอ่ะใครเคยดูมั่งคอมเมนต์หน่อยชื่อเต็มๆก็คือฮานะซาการิคิมิตาจิเอะอิเคเมนพาราไดซ์เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบว่าคนหล่อๆเยอะมากเป็นพาราไดซ์หนุ่มหล่ออะไรเงี้ยเขาอยากให้ GMMTV ทำฮานาคิมิต่อจากฮานาดันนะคะเขาบอกว่าก็ จี เอ็ม เอ็ม อ่ะเป็นแบบอิเคเมนพาราไดซ์นี่เขาบอกว่าอยากให้แบบเอาเด็กในค่ายมารวมกันทุกคนอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นฮานาคิมิกันนะไปที่อันต่อไปเขาบอกว่ายังไงซะเดี๋ยวจะต้องมีแบบช่องทีวีของญี่ปุ่นเนี่ยซื้อเรื่องนี้ไปฉายที่ญี่ปุ่นแน่เลยเขาก็เลยแบบว่าอยากจะขอขอแบบให้ฉายเวลาเดียวกับไทยได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าถ้าเป็นเรื่องเนี้ยคือคนญี่ปุ่นแบบหลากหลายคนญี่ปุ่นมากมายจะต้องแบบรับได้ดูได้แน่นอนอะไรอย่างงี้ <laughs> มาที่คนต่อไปนะคะคนนี้เขาบอกว่าขอพูดอีกแค่ครั้งเดียวนะคะบอกว่าอยากจะเป็นซึคุชิก็ใส่อีโมร้องไห้มาคืออยากเป็นนางเอกก็อยากอะนะล้อมรอบไปด้วยหนุ่มหล่อขนาดนี้อันต่อไปคนนี้เขาบอกว่าเขาดูใน My Drama List วันเนี่ยมีแค่โปรไฟล์ของไบรท์กับวินแต่ว่าวันนี้เขาไปดูอีกทีก็คือมีชื่อมีประวัติของนักแสดงหลักทุกคนแล้วบอกว่าทำงานไวมากเขาบอกว่าน้องตูที่ได้บทกอย่าวงเล็บบทซึคุชิโคตรน่ารักเลยเขาบอกว่าน้องหน้าตาคล้ายกับอิชิฮาระซาโตมินะเป็นนางเอกดังของญี่ปุ่นเลยเออคล้ายอยู่ปากนี้คือปากคล้ายกันเลยคนนี้ก็เปรียบเทียบน้องนางเอกกับดาราญี่ปุ่นอีกแล้วเขาบอกว่า น้องที่เล่นนางเอกเนี่ยคือแบบเหมือนเคยเห็นที่ไหนอะอารมณ์ประมาณว่าเหมือนหน้าตาคุ้นๆนะเขาบอกว่าเหมือนนาโอะซังที่เล่นอานาบังเป็นซีรีส์ญี่ปุ่นอะนะคะทุกคนเขารู้สึกว่ายิ่งหน้าแบบตอนยิ้มหน้ายิ่งเหมือนเนี่ยเทียบรูปมาให้เหมือนจริงยิ้มเหมือนมากอะอันต่อไปคนนี้เขาบอกว่าเขาไม่ค่อยรู้เรื่องดารานักแสดงไทยหรอกแต่ว่า F4 ไทยเนี่ยคือแบบโคตรหล่อ อันนี้เขาแบบเอ๊ะมาดังๆฮานาดังเวอร์ชั่นไทยเหรอแอบได้ยินข่าวลือมาแหละเฮ้ยทำจริงๆหรออะไรเงี้ยก็มีแอบมีความตกใจแล้วเขาก็บอกว่าไบร์ทคุงเป็นโดเมียวจิเหรอวินคุงเป็นฮานาซาวะลุยเหรอวินคุงไม่ได้เป็นซึคุชิเหรอให้วินเป็นนางเอกอะแล้วก็มาต่อไปนะคะสุดท้ายแล้วเราไถไปเจอตั้งแต่เดือนเดือนอะไรเนี่ยเดือนหกเดือนเจ็ดอะเขาบอกว่าโดเมียวจิเนี่ยต้องเป็นไบร์ทอะไบร์ทดีที่สุดเหมาะที่สุดอะนะก้นลึกของหัวใจเขาคิดแบบนั้นเลยแหละขอร้องนะคะขอร้องค่ายขอร้องให้น้องไบร์ทได้เป็นโดเมียวจิเออเอาได้เป็นจริงทุกคนอึ้ง <laughs> แต่เหมาะนะยิ่งรูปนี้ที่เขาแบบแปะมาคือแบบเออโคตรใช่อ่ะก็คนญี่ปุ่นเขาก็หวีดร้องมาประมาณนี้แหละคล้ายๆคนไทยแหละแอบมีแบบรับไม่ค่อยได้บ้างปะที่แบบเชียร์คู่แล้วแบบเอ้ยเขาต้องไปเล่นแบบมีนางเอกอะไรเงี้ยเราว่าเดี๋ยวเรื่องเนี้ยจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบว่าดังเปรี้ยงป้างแน่เลยทุกคนรอดูซีรีส์อย่างใจจดใจจ่อนะไปแล้วนะคะ take care รักษาสุขภาพด้วยอย่าลืมคอมเมนต์ไลค์แชร์แล้วก็คุยกันใต้ช่องคอมเมนต์ข้างล่าง บ๊ายบายค่ะ แอบเสียงแยกมาก <laughs> บาย